วันนี้จะรีวิวชุดผ้าไทยนอกสถานที่นะคะ วันนี้มาประชุมที่สพม.สระแก้วนะคะ ทีนี้ประชุมนอกสถานที่ก็เลยใส่ชุดผ้าไทยของร้านจินตนาผ้าไทย โดยที่เป็นชุด ทรงทวิตนะคะ ลายหลุยติงต้องเหมือนเดิม แล้วก็เสื้อก็จะเป็นเสื้อ เอวดีดนะคะ รุ่นนี้เขาเรียกว่าเสื้อเอวดีดแขนยาวนะคะ ใส่เข็มกลัดเงิน แล้วก็ใส่เข็มขัดเงินด้วยนะคะ ใส่ให้เข้ากัน รองเท้าก็จะเป็นรองเท้า มีความแวววาวนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้ รีวิวเสื้อผ้าที่เป็นผ้าไทยนอกสถานที่ให้กับร้านจินตนาผ้าไทยเช่นเคยค่ะ เผื่อใครสนใจที่จะใส่เสื้อผ้าของร้านจินตนาผ้าไทยก็ เชิญ ไปเลือกซื้อได้เลยนะคะ มีหลายแบบหลายสไตล์ค่ะ